การพัฒนาสื่อการสอนรายวิชาเคมี ประเภทบอร์ดเกม เกมบิงโกตารางธาตุ ภายในกล่องจะมีใบแรกเป็นใบบอกสัญลักษณ์ธาตุใบยาวนะคะ นั้นใช้สำหรับผู้ประกาศเบี้ย ใช้วางเบี้ยที่ประกาศแล้วเท่านั้น เพื่อใช้ตรวจสอบกับผู้เล่นที่บิงโกแล้วค่ะ และใบต่อมานะคะ เป็นกติกาของเกมค่ะ ในกล่องสีส้มของเรานะคะ จะเป็นเบี้ยที่ใช้จั่วขึ้นมาค่ะ และในกล่องสีเขียวนะคะ จะเป็นเบี้ยเปล่า ที่จะใช้วางในใบตารางของเราค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นใบตารางบิงโกค่ะ จะมีทั้งหมด 20 ใบ กติกาการแข่งขัน ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งจะต้องเป็นผู้ขานเบี้ย ซึ่งจะเขย่าและประกาศ เมื่อเบี้ยในกล่องออกมาทีละอัน เช่นเบี้ยที่เขย่าออกมาคือ H ผู้เล่นคนใดที่มีสัญลักษณ์นี้ในบัตรบิงโกของตนก็จะหยิบเบี้ยเปล่าวางในช่องนั้น จากนั้นก็จะเล่นต่อไปจนกว่าจะมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งมีเบี้ยเปล่าวางในบัตรบิงโกของตน เหมือนกับตัวอย่างที่ให้มา ตัวอย่างนี้อันใดอันหนึ่ง ผู้เล่นนั้นก็จะประกาศว่าบิงโก ในเกมนั้นก็จะจบลง จากนั้นก็จะมีการนับคะแนนตามที่ปรากฏในแถวนั้น โดยที่ผู้ประกาศเบี้ยจะทำการตรวจสอบกับเบี้ยที่ประกาศมาแล้วว่าตรงกันหรือไม่ ถ้าตรงกัน ผู้นั้นก็จะเป็นผู้ชนะ ในช่องตรงกลางช่องฟรี จะหมายถึงช่องที่ผู้เล่นทุกคนมีสิทธิ์วางเบี้ยได้ทันทีที่เริ่มการแข่งขัน ตัวอย่างที่ 1 ของตารางบิงโก เป็นแถวตั้งตรงทั้งแถว ตัวอย่างที่ 2 เป็นแถวยาวขนานทั้งแถว ตัวอย่างที่ 3 เป็นแถวทแยงมุมซ้าย ตัวอย่างที่ 4 เป็นแถวทแยงมุมขวา ตัวอย่างที่ 5 เป็นรูปมุมสี่มุมใหญ่ ในกรณีที่มีผู้เล่นบิงโกพร้อมกันหรือมากกว่า 2 คน ผู้ประกาศเบี้ยจะทำการตรวจเบี้ยและนับคะแนนให้ทุกๆคนที่บิงโก ผู้เล่นที่ได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะเลิศค่ะ